บรรดาลูกหลานทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันที่ 16 มกราคม 2522 การบันทึกเสียงคราวนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่า เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2522 ได้เดินทางไปที่จันทึก เป็นหน่วยทหารเกษตร ซึ่งมีพันโทศรีพันธ์วิชุพันธ์เป็นเจ้าภาพ แล้วก็วันที่ 13 ได้มีโอกาสไปชมสุนัขสงคราม ที่ทำการฝึก รู้สึกว่าคราวนี้ลูกหลานไปรวมกันทั้งหมด ความจริงหลานไม่มี มีแต่ลูกกับน้องกับแม่ ที่ไปรวมกันที่นั่นก็เห็นจะประมาณ80เศษ ความจริงยังไม่ครบ แล้วก็ได้ไปชมการฝึกสุนัข ในเบื้องต้นรู้สึกว่าสุนัขนี่มีระเบียบดี มีวินัยดีมากมีความเคารพผู้บังคับบัญชาได้ดี เมื่อดูสุนัขแล้วก็รู้สึกในใจ ว่าเวลานี้คนเรา จะว่าบางคน ก็ควรจะตอบกันว่าหนาคน ที่รู้สึกว่าจะมีวินัยสู้สุนัขพวกนั้นไม่ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมักจะเลยเถิดไปเสมอ ฉะนั้น ถ้าหากว่าคนทุกคน ถ้าจะเอาวินัยและระเบียบของสุนัขพวกนั้น มาประพฤติปฏิบัติชาติของเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ที่พูดนี่ไม่ใช่ประณามบุคคลทั้งหลายคนดีเขามีมาก แต่คนเลวที่เลวเลยพอดีก็มีมาก รวมทั้งนักบวชที่เลวเลยพอดีก็มีมากเหมือนกัน พอเวลาตกกลางคืน ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ไอ้เรื่องร้องรำทำเพลงนี่ลูกรักทั้งหลาย พ่อไม่ได้สนใจมานาน แต่ว่าคืนนั้นมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่ง ว่ามีความชื่นใจแทนที่บรรดาลูก น้องและแม่ ทั้งหลายที่ไปรวมกันในที่นั้น จะทำพิธีการรอบกองไฟ กับเราก็ทำกันใต้แสงไฟ ส่วนกองไฟก็ลุกโชนอยู่ข้างนอก เราทำกัน เขาว่ารำเราหมายถึงว่าลูก บรรดาลูกรักน้องแล้วก็แม่ มันนั่งร้องรำทำเพลง ในวันของเด็ก แต่ความจริงพวกที่ไปนั่งก็เด็ก เพราะว่าเด็กมากบ้างเด็กน้อยบ้าง ร้องรำทำเพลงกันแบบสนุกสนาน แต่ว่าการร้องรำทำเพลงของบรรดาลูกๆทั้งหลาย พ่อนั่งดูอยู่กับพระ แต่พ่อตาลายไปหมดมันเป็นคนแก่ มองไม่เห็นหน้าลูกไม่รู้ว่าลูกคนไหน รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ก็อาศัยหูฝ้าตาฟางคนแก่ตาไม่ดี กลับไปเห็นภาพอีกภาพหนึ่งเข้ามาแทนที่ นั่นก็คือด้านขวาเป็นภาพของสตรีทั้งหลาย แต่งตัวสวยสดงดงามเหมือนนางฟ้า แต่ว่าด้านทางซ้ายเป็นพวกของผู้ชาย การมารวมตัวฟ้อนรำกันในวันนั้นรู้สึกว่าพวกเขามากกว่าพวกเรามาก ถ้าจะนับประมาณกันก็ฝ่ายหลายหลายพัน ฝ่ายผู้หญิงเขารำชุดช้อยสวยสดงดงามมากรูปร่างหน้าตาเขาก็สวย คนที่เป็นหัวหน้าสาย เห็นบอกนามว่าชื่อว่าพันวดีศรีโสภาค เธอแต่งตัวชุดสีทอง แล้วก็ทุกคนที่แรกก็รู้สึกว่าจะแต่งตัวชุดสีเขียว จึงได้ถามเธอว่าทำไมจึงไม่ต้องแต่งชุดสีทองให้เหมือนกัน เธอก็ตอบว่า ถ้าท่านหัวหน้าแต่งชุดสีทอง แต่ว่าลูกน้องแล้วคนรองรองลงไปคนจะเป็นสีเขียว จึงได้บอกกับเธอว่าควรจะเป็นสีทองทั้งหมด เพราะว่าทุกคนถือว่าเป็นคนเสมอกัน โดยตำแหน่งหน้าที่เดิมไม่ได้เคยคิดว่าใครใหญ่ใครเล็ก มีความรักเท่ากัน และมีความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมสม่ำเสมอกัน เธอทั้งหลายพวกนั้นก็กราบหัวหน้าก็กราบ และทั้งหมดก็ปรากฏว่าแต่งเป็นชุดสีทอง นั้นหลังจากนั้นเธอก็รำกันต่อไปสำหรับฝ่ายชายอยู่ข้างซ้าย รู้สึกว่าแต่งตัวตามสบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพญาอันธพาลรำขวานน่ารัก ตอนที่เขาร้องว่าขุนแผนจะขึ้นสีหมอก ตอนนั้นพญาอันธพาลก็สร้างภาพม้าสีหมอกขึ้นมา สูงใหญ่มากกระโดดปั๊บหัวทิ่มดินเลยหลังม้าไป ให้แกล้งตลก เขาบอกว่าไอ้ม้าตัวนี้มันเล็กเกินไปแต่ความจริงมันสูงใหญ่มากความลำขวานควงขวานได้ดี เมื่อเพลงนั้นจบจวนจะจบก็ปรากฏไม้พวกหนึ่งจากด้านทิศเหนือ พวกนี้ปริมาณที่มารู้สึกว่าจะเลยแสน จึงบอกว่าขอให้ร้องเพลงนี้ใหม่ ชอบใจจะมาเล่นด้วย เรื่องมันก็เกิดความสงสัยกันขึ้น ตอนนี้ตอนที่เขาจะร้องใหม่รู้สึกว่าหัวหน้าคณะต่างๆเข้ามายืนอยู่ข้างหน้าเรียงรายกันเป็นแถว จึงได้ถามว่าวันนี้ทำไมจึงสนุกสนานมากเป็นกรณีพิเศษ เคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วไม่เห็นสนุกสนานแบบนี้ ท่านก็บอกว่าท่านทราบไหม ระหว่างนี้เขมรเคารพกัน และเขมรฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้แต่ก็ถือว่ายังไม่แพ้เด็ดขาด สงครามในอินโดจีนยังจะยืดเยื้อต่อไปอีกนาน แม้ก็ในที่สุด ผลที่มันจะเกิดขึ้นมาก็จะกลับจากซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายหรือว่าหน้าเป็นหลังหลังเป็นหน้า แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นเรื่องสำคัญ คือในระยะตอนต้นวันนั้นความจริงท่านบอกเลิกเหมือนกันเพราะจำไม่ได้ ต้องมาทวนตอนหลังนี่ว่าบอกเลิกวันนั้นมันเลิกอะไรกัน แต่ก็บอกว่าเลิกต้นเป็นเพชฌฆาตฤกษ์ แล้วก็วันนั้นเป็นวันสามัคคีคือวันเด็ก ที่ไหนที่ไหนเขาก็มีความรื่นเริงกัน มีความพร้อมเพรียงกัน นั่นแสดงว่าคำว่าเพชฌฆาตฤกษ์เป็นเรื่องที่เราจะต้องประหารศัตรูให้พินาศไป และนับตั้งแต่เวลา 23:03 น.เป็นต้นไปเป็นราชาฤกษ์ นี่ก็หมายถึงความว่าถ้าเราจะต้องประสบกับสงคราม และปราบปรามอริราชศัตรู แต่ว่าในที่สุด เราจะสู้ข้าศึกได้และเราก็ชนะ อย่าตกอยู่ในฐานะความเป็นราชาคือความเป็นใหญ่ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าให้นั่งถึงที่นี่จนกว่าจะถึง 24 นาฬิกา หรือว่า 24 นาฬิกาไปแล้วจึงจะลุกจากที่นี่ได้ เพื่อรับรองฤกษ์นั้น ตอนนี้ก็ชักสนุกสนุกกับท่าน เมื่อท่านสนุกแล้วก็เลยสนุกกับท่านไปด้วย สนุกแบบไหนสนุกก็ดูเทวดาร้องนำทำเพลง แล้วก็มีทั้งเทวดามีทั้งพรหมมีทั้งอะไรเสร็จ พวกของเราก็มีตั้งแต่ยศพลโทลงมา ว่ากันตามลำดับหรือว่าท่านผู้บังคับบัญชาพลเอก หมายความว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาพลเอกนี่จะหมายถึงว่าท่านผู้แบมือทวงสตังค์พลเอก เราเล่นกันตั้งแต่เด็กเล็กถึงเด็กใหญ่เป็นน่าชื่นใจแสดงถึงความเรื่นเริง แต่วันนั้นทั้งประเทศเขาถือว่าเป็นวันเด็ก ในเมื่อเป็นวันของเด็กผู้ใหญ่ก็เลยพลอยเป็นเด็กไปด้วยช่วยกันเป็นเด็ก นี่เหตุผลที่จะบันทึกในคราวนี้ แล้วก็ต่อมาอีกตอนหนึ่ง ก็มานั่งคุยกันถึงว่าไอ้เรื่องการเกิดการตายนี่มันผ่านกันมาเท่าไหร่ สำหรับบุคคลคนหนึ่ง แต่ได้ว่าพอถามไล่เบี้ยกันไปถึงประวัติศาสตร์อยุธยา ก็เป็นอันว่าหาคนรู้เรื่องประวัติศาสตร์อยุธยาว่ามีกี่รัชกาลไม่ได้ ว่ารัชกาลไหนถ้าเวลาเท่าไหร่ ตั้งแต่หนึ่งถึงสุดท้าย รัชกาลไหนเป็นรัชกาลไหนชื่อว่าอะไรไม่รู้เรื่องกัน เป็นอันว่านักเรียนนักศึกษา จนกระทั่งจบปริญญา ก็ปรากฏว่า ลืมประวัติศาสตร์หมด ที่ตอนลืมประวัติศาสตร์นี่มันก็ชักยุ่ง ฉะนั้นในตอนนี้จะขอทบทวนประวัติศาสตร์สักนิดหน่อย แต่เรื่องพศนี่จะไม่นำมาบอกว่าเรื่องพศนี้รู้สึกว่าจะยุ่ง จะยุ่งๆอยู่นิดหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าพศนี่ดูจะไม่ค่อยจะเข้าท่านัก เพราะก็ต่างคนต่าง ต่างตั้งกันเองนะมั้ง <coughs> ภาคเหนือบอกพศไว้อย่างหนึ่ง แต่ว่าภาคที่นักประวัติศาสตร์มาเขียนว่าสอีกอย่างหนึ่ง <coughs> ก็เป็นอันว่าเรื่องพศเนี่ยแน่นอนไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยเรา ถูกข้าศึกรุกรานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพม่า นี่แกมาเผาผลาญไปหมดเล่นเอายุ่ง ในเรื่องประวัติศาสตร์ในตอนนี้จะขอประมวลมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สำหรับเรื่องโยนกนครสมัยพระเจ้าพังคราชพศพังไปเลย ความจริงในตอนนั้นใกล้สมัยที่พระพุทธเจ้านิพพาน เพราะว่าเป็นการสืบเนื่องกันมาจนกระทั่งถึงสมัยพระเจ้าพังคราชนี่จะมีพศประมาณสัก900 ปี คือพระพุทธเจ้านิพพานไปประมาณ900 ปี หรืออาจจะไม่ถึงดีก็ได้ แต่ว่าตามประวัติศาสตร์ตักสักพันปีกว่ามันก็คนละเรื่องกันไปแล้ว นี่จะขอเอาประวัติศาสตร์มาเป็นธรรมศาสตร์ ตอนนี้ก็จะขอพูดบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ประวัติศาสตร์เป็นธรรมศาสตร์ จะขอเอาเรื่องย่อมาพูดดังนี้ ว่าสมัยสุโขทัย <coughs> สมัยสุโขทัยไทยออกจากอาณาจักรลานนามาแล้วก็เข้ามาตั้งอยู่ในดินแดนของขอมและเขมรพศทุกห้อยงั้นนะพศ1781ขุนบางกลางเท้า พ่อเมืองยาง กับขุนผาเมืองลาดพ่อเมืองเพชรบูรณ์ คบคิดจึงแข็งเมืองไม่ยอมขึ้นกับเขมร แล้วก็ตีเมืองสุโขทัยเมืองหน้าด่านของขอม ชาวเมืองยกขุนบางกลางเท้าคงเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่าขุนศรีอินทราทิต แล้วก็มาพศ1801เจ้าเมืองชอดตีเมืองตาก ขุนศรีอินทราทิตออกชนช้างพลั้งพลาด ขุนรามคำแหงโอรสเข้าป้องกันชนะในที่สุด มาพศ1812พระร่วงที่หนึ่งคือขุนศรีอินทราทิตสวรรคต โอรสคงทรงครองราชแทน เป็นมีพระนามว่าพระเจ้าปารราช คือพระร่วงที่สองขุนบานเมืองนะ พ.ศ. 1820 พระเจ้าปารราชสวรรคต พระอนุชาครองราชย์ต่อทรงพระนามว่าคุณรามคำแหงพระเจ้ารามคำแหง พระร่วงที่สาม พันพ.ศ. 1815พระเจ้าหงวนจีโง่ฮ่องเต้ เนื้อลุกกุบไลขาน ทรงราชทูตจากจีนมาเจริญพระราชมัยตรีพ.ศ. 1826 พระเจ้ารามคำแหง คิดหนังสือไทยขึ้นพ.ศ. 1831พระเจ้าขุนรามคำแหงยกทัพไปช่วย พระยาเมงรายรบอาณาจักรลานนาคือหริภุญชัยจนชนะพ.ศ. 1833 เกิดสงครามระหว่างสุโขทัยกับเขมร จึงได้อาณาจักรละโว คือตีขึ้นมาถึงลพบุรีพ.ศ. 1837 พระเจ้าขุนรามคำแหงเสด็จประเทศจีนเป็นครั้งแรก มอบให้ขุนวังมะกะโทรักษามนคร ตอนนี้ มอบลูกเขยที่ และมะกะโทก็ลักพาพระราชธิดาหนีไปตั้งตัวเป็นกษัตริย์ที่เมืองเมาะตะมะ พระเจ้าขุนรามคำแหงเสด็จกลับมาถึงจึงจัดงานราชาภิเษกมะกะโทให้เป็นพระเจ้าฟ้ารั่ว และมอญขึ้นกับไทยหมายความว่าปกครองประเทศมอญพ.ศ. 1843 พระเจ้าขุนรามคำแหงเสด็จประเทศจีนเป็นครั้งที่สองพ.ศ. 1860 พระเจ้าขุนรามคำแหงสวรรคต ราชโอรสครองแทนทรงพระนามว่าพระเจ้าขุนเลอไทยคือพระร่วงที่สี่พ.ศ. 1861 น่าน หลวงพระบางเวียงจันทร์เวียงคำนครศรีธรรมราชเป็นต้นแข็งเมือง พอตอนนั้นเพราะว่าพระเจ้าขุนรามคำแหงนี่ตียันโน่นไปปกครองถึงสิงคโปร์ พอสวรรคตลงเขาก็ไม่เกรงเขาแข็งเมืองขึ้นพ.ศ. 1862 พระเจ้าแสนเมืองมิ่ง พระอนุชาพระเจ้าฟ้ารั่วผู้ครองราชย์ต่อจากพระเจ้าฟ้ารั่ว ซึ่งขึ้นกับไทย ว่าตีเมืองตะนาวศรีก็มาถวายไปนี่ไม่ยอมขึ้นด้วย แล้วแข็งเมือง ประกาศตนเป็นเอกราชเสียอีกพ.ศ. 1883 สร้างเมืองซากังราวคือเมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองลูกหลวงให้โอรสครอง ตั้งขุนลิไทยเป็นมหาอุปราชแห่งสุโขทัยพ.ศ.
1892พระรามาธิบดีอู่ทองกรุงศรีอยุธยา ตีตะนาวศรีกทวายได้พระเจ้าเลอไทยทรงทูตมาเจริญพระราชมัยตรีพ.ศ. 1897พระเจ้าเลอไทยสวรรคต โอรสสององค์ชิงราชสมบัติ พระเจ้าลิไทยชนะจึงได้ครองราชย์ ทรงพระนามว่าพระเจ้าศรีสุริยพงศ์ รามมหาราช รามมหาธรรมาธิราช ทรงพระนามว่าเจ้าศรีสุริยพงศ์รามมหาธรรมาธิราชพระรูปที่ห้า เรียกกันทั่วไปว่า พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระบรมราชานะแล้วต่อมาท่านบอกว่าพระบรมราชา พระงั่ว พระคุณหลวงพระงั่ว แห่งกรุงศรีอยุธยารบกับพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง แต่ว่าพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งรักษากรุงสุโขทัยได้ทุกครั้ง ในรัชกาลนี้ได้เชิญพระมหาสมณะจากลังกา มาปรับปรุงพุทธศาสนาตั้งลัทธิสยามวงศ์ โดยสายหลักจากลัทธิลังกาวงศ์สืบเนื่องมาจากทุกวันนี้ เป็นอนุว่าพระสงฆ์ของเราเวลานี้เรียกว่าลังกาวงศ์ แต่ได้ว่าที่ลังกาเขาเรียกว่าสยามวงศ์เวลาเขายับเยินเราไปตั้ง นอกจากนั้นก็ทรงสร้างพระพุทธชินราชพิษณุโลก พระพุทธชินสีที่นำมาไว้ที่วัดบวรนิเวศ พระศรีสักยมุนีนำมาไว้ที่วัดสุทัศน์ ในรัชกาลนี้ได้มีพระพุทธสีหิงจากลังกามาด้วยได้รับมา แล้วก็พ.ศ. 1903พระร่วงที่ห้านี้ได้ทรงนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วง ความจริงท่านไม่ได้ทรงเองท่านประชุมพระให้รวบรวม เรียกว่าตอนนั้นเป็นการสังคายนาพระไตรปิฎกกัน ปรับปรุงพระธรรมกันมากเป็นสมัยพระธรรม แต่ว่าในการนี้ปรากฏว่ามีขุนหลวงพระง่วเข้าไปร่วมอยู่ด้วย คือว่าเวลาที่เข้าไปตีเขาไม่ได้ ทีหลังก็ทำใหม่ทำท่าทางใหม่เป็นมิตรกันดีกว่า เข้าไปหาใช้ลิ้นเรื่องลิ้นของคุณหลวงพระง่วเนี่ยมันจะเล่นแต่ลิ้นก็ไม่มีกระดูก และมีลีลาดีมีอาจารย์อปจายนกรรมดี ไม่ถือตนว่าเป็นเจ้า ไม่ถือตนว่าเป็นใหญ่เมื่อทำอะไรเขาไม่ได้ก็ทำใหม่ ทำหนักไม่ได้ก็ทำเบา เข้าไปร่วมปรึกษาหารือกับเขาตอนนี้เอาไว้ว่ากันทีหลังนะ ไปร่วมทั้งการสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระสักยมุนี เป็นว่าพศ1903พระร่วงที่5นี้ได้ทรงนิพนธ์ไตรภูมิด้วยความจริงพระ ก็ทรงกันพศ1919พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งสวรรคต โอรสครองราชสมภนามว่าพระมหาธรรมราชาที่สองคือพระร่วงที่หกพศ1921พระบรมราชาพระง่ว ตีได้ซากังราว พระมหาธรรมราชาที่สองยอมเป็นเมืองขึ้นอยู่ร่วมในอาณาจักรไทยกรุงศรีอยุธยา เป็นอันว่าขุนหลวงพระง่วนี่เป็นนักรวมไทย ไม่ใช่แผ่อำนาจเพื่อประโยชน์อะไรเห็นว่าไทยแตกเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นสาขา เวลาจะมีอะไรเกิดเรื่องขึ้นมามันก็ยุ่งไทยน้อยสู้คนอื่นก็ไม่ได้ ฉะนั้นจึงพยายามหาทางที่จะรวมไทยเข้ามาให้เป็นไทยเดียวกัน ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะเป็นใหญ่เป็นโต นี่เป็นลัทธิของนักรวมเมืองขุนหลวงพระง่วนี่ถ้าจะพูดกันไปจริงๆท่านพูดทั่วท่านผู้เฒ่าเล่าให้ฟังนะ คือว่าไม่ได้อ่านประวัติศาสตร์ ท่านบอกว่าขุนหลวงพระง่วนี่ก็คือ พระเจ้าพรหมมหาราชท่านเอง มันจะไล่ฟัง นี่ไม่ใช่รู้เองนะเป็นคนผู้เฒ่าเล่ากันมาต่อๆกันมาฟังกันมาแล้วจะรวบรวมมาเล่าให้ฟัง นี่หมายความว่าท่านผู้เฒ่าที่เล่าให้ฟังนั้นท่านจะเล่าให้ฟังถูกหรือไม่ถูกก็ไม่ทราบเพราะท่านก็จำกันตลอดมามีหลายๆคนผสมผสานกัน แล้วก็จะคุยฟังเพราะนั้นว่าสุโขทัยมีกษัตริย์ปกครองต่อไปอีกสององค์ คือพระมหาธรรมราชาที่สามและที่สี่ ที่เรียกว่าพระร่วงที่เจ็ดและที่แปด แล้ววงพระร่วงก็สิ้นสุดลงเมื่อพ.ศ. 1970แต่เรื่องพ.ศ. นี่ได้บอกแล้วนี่บอกว่าไม่แน่นอนนัก จะเอาอะไรเอาอะไรแน่นอนไม่ได้แต่เชื่อไม่ได้นะ เขาว่าอย่างนี้ก็ว่ามันตรงเด็ดไปมันจะไปยุ่งถ้าไม่มีซะมั่งก็จะไม่ดี ต่อมาสมัยกรุงศรีอยุธยา รัชกาลที่หนึ่ง ก็ได้แก่พระเจ้าอู่ทองคือพ.ศ. 1890 พระเจ้าอู่ทองทรงสร้างกรุงศรีอยุธยา ใช่ไหม นี่ไม่ต้องเล่าแล้วเรื่องประวัติศาสตร์ก็มีอยู่แล้ว และพ.ศ. 1893 สร้างกรุงศรีอยุธยาสำเร็จ พระเจ้าอู่ทองครองราชสมบัติทรงพระนามว่าพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ความจริงพระเจ้าอู่ทองนี่ก็เป็นพระเจ้าเหลนของพระเจ้าพรหมมหาราช จำไว้ด้วยนะผู้เฒ่าไล่ฟังไปงั้นเป็นพระเจ้าเหลน เหลนนั่นแหลงก็ไม่รู้ มาพ.ศ. 1835 ได้นครราชสีมาคือตีนครราชสีมาเข้ามารวมกัน แล้วก็นครจันทบุรี ได้เขมรมาเปลืองเป็นเมืองขึ้นครั้งแรกเห็นไหม สำหรับรัชกาลที่สองของกรุงศรีอยุธยาพ.ศ. 1912 พระรามาธิบดีที่หนึ่งคือพระเจ้าทองสวรรคต พระราเมศวร นะ พระราเมศวรราชโอรสครองราชแทน ตอนนี้ มาสำหรับรัชกาลที่สาม เมื่อพ.ศ. 1913 พระราเมศวรถวายราชสมบัติแด่สมเด็จ พระบรมราชาธิราชขุนหลวงพระงั่วซึ่งเป็นพระปิตุลาคือเป็นลุง เป็นอนุว่ารัชกาลที่สองถวายราชสมบัติแก่รัชกาลที่สาม ให้ ดูความเป็นอนัตตานะที่เราคุยกันนี่จะรู้เรื่องคุยเรื่องธรรมศาสตร์ แต่เอาประวัติศาสตร์มาเป็นธรรมศาสตร์ แล้วก็ต่อมาพ.ศ. 1914 กองทัพนะทรงยกกองทัพไปตีภาคเหนือของหลวงพ่องัวนี่ ชนะทั้งหมด หมายความยึดสุโขทัยได้ แล้วก็พ.ศ. 1915 ทรงยกกองทัพไปตีได้นครพังคาและก็แซงเซาพ.ศ. 1916 ทางซากังราวแข็งเมืองกำแพงเพชรและก็ทรงปราบได้ราบคาบพ.ศ. 1918 เสด็จตีที่สุนโลกมีชัยชนะเอาละสิ แล้วก็พ.ศ. 1919 ทรงยกทัพไปตีซากังราวมีชัยชนะ พ.ศ. 1921 ทรงยกทัพไปตีซากังราวชนะพระมหาธรรมราชาที่สองสุโขทัยยึดหมด พ.ศ. 1923 ตีเชียงใหม่ เจ้าเมืองนครลำปางยอมเป็นเมืองขึ้น นี่รัชกาลที่สามจำให้ดีนะ มองดูเวลาหมดเวลาแล้วนี่ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้คอยรับฟังเทปหน้าต่อไป